มึงประวัติทำยังไงวะ
กูมีของนี้
เฮ้ย ใครเนี่ย
ได้เกิดสงครามเย็นขึ้นในกลางเมืองกรีซ พรรคคอมมิวนิสต์ได้คิดต่อต้าน ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองได้เกิดสงครามเย็นขึ้นในกลางเมืองกรีซ โดยพรรคคอมมิวนิสต์ได้คิดต่อต้านรัฐบาลประชาธิปไตยที่จะสนับสนุนการปกครองแบบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ อังกฤษจึงขอให้สหรัฐอเมริกาสนับสนุนกรีซเพื่อรักษาไว้ซึ่งอุดมการณ์ประชาธิปไตย สหรัฐอเมริกาเลยประกาศหลักการทรูแมน ซึ่งหลักการทรูแมนเนี่ยมีสาระสำคัญก็คือช่วยเหลือประเทศต่างๆ ที่ถูกลัทธิคอมมิวนิสต์คุกคาม ต่อมาประเทศกรีซก็ได้รับชัยชนะเพราะว่าการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาเลย หลังจากได้รับชัยชนะสหรัฐอเมริกาก็ได้ประกาศแผนการมาเชล ซึ่งเป็นแผนการที่แบบว่าช่วยเหลือกลุ่มประเทศในยุโรปที่ได้รับหายนะทางเศรษฐกิจ และโซเวียตไม่หลอจะยอมก็เลยจัดตั้งโครงการโคเมคอนขึ้นมา เพื่อตอบโต้และก็ช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจแก่กลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์ ซึ่งในปีเดียวกันประเทศทางตะวันตกก็ได้จัดตั้งองค์การทางทหาร หรือเรียกว่าองค์การนาโตเพื่อ ป้องกันการลุกลามของสหภาพโซเวียต สุดท้ายแล้วสหภาพโซเวียตก็ไม่ยอมจัดตั้งองค์กรสนธิสัญญาวอร์ซอและสนธิสัญญาเนี้ยก็ทำให้ทั้งสองค่ายเนี่ยหวาดระแวงกัน แล้วก็นำไปสู่การตึงเครียด
งงเนาะ
ประเทศไทยมันก็ร้อนที่ไหนสงครามเย็นตลกอ่ะ ใครจะเข้าไปคุยกับมัน
เฮ้ยมึงจะเข้าไปคุยเหรอ
ไม่
พวกเธอไม่เข้าใจเรื่องสงครามเย็นกันสินะ ตามฉันมา ฉันจะพาเธอเข้าผ่านชี พวกเธอรู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน ไม่รู้
ไม่รู้
ดูแค่นี้ก็ไม่รู้ แน่นอนมันเป็นช่วงที่มีสงครามเย็นอยู่เลยล่ะฉันพาเธอมาดูประสบการณ์จริง
จะโดนยิงไหม
ๆไม่มีสงครามเย็นเป็นสงครามที่ไม่ใช่อาวุธ
โอ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยความรู้ใหม่มาก
ที่พวกเธอไม่รู้จักสงครามเย็นกันหรือไง ฉันจะเล่าให้ฟังก่อนก็แล้วกัน หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองทำให้สหรัฐอเมริกาขึ้นเป็นผู้นำของโลกเสรีประชาธิปไตยและยุโรปตะวันออก ได้รับการปลดปล่อยจากองค์กรนาซีและโดยได้รับความช่วยเหลือจากสหภาพโซเวียต และหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้สหภาพโซเวียตประสบความสำเร็จในการขยายลัทธิคอมมิวนิสต์ทำให้เกิดการขัดแย้งทางการเมือง ก่อให้เกิดค่ายอุดมการณ์ทางการเมืองที่เรียกว่าค่ายอุดมการณ์เสรีและค่ายอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ความแตกต่างระหว่างสังคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจและต่างๆทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าทำให้เกิดความขัดแย้งที่เรียกว่าสงครามเย็น นี่นี่ ดูดูประสบการณ์จริง เข้าใจบ้างหรือยัง
เข้าใจแล้ว
ดูกันจบหรือยัง พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหม ก็พอเข้าใจ
เข้าใจ
งั้นคงต้องกลับไปที่โลกปัจจุบันแล้วล่ะ โอ้ย เป็นไงบ้าง ก็ มีความรู้นะ ในพูดสิว่ารู้อะไรมาบ้าง เธอน่ะรู้อะไร
แม้สงครามเย็นจะสร้างความตึงเครียดทางการเมืองหลายครั้ง แต่สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตพยายามหลีกเลี่ยงการเกิดสงครามจริง เพราะทั้งคู่มีอาวุธนิวเคลียร์และจะพินาศพร้อมกัน จึงใช้เพียงนโยบายแข็งกร้าวเพื่อข่มขู่กันเท่านั้น วิกฤตการณ์สำคัญเช่นการปิดกั้นเบอร์ลิน
แล้วเธอล่ะ รู้ไหม
รู้สิ รู้อยู่แล้ว
การผ่อนคลายความตึงเครียดเนี่ยก็สหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนนโยบายกันเกิดขึ้น แล้วก็มีการสร้างความสัมพันธ์มากขึ้นเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม แล้วก็ด้านวัฒนธรรม แล้วก็ทำให้เกิดการประชุมครั้งแรกในยุโรปที่เรียกว่าการประชุมเพื่อความมั่นคงและความร่วมมือกัน หรือว่า ซี เอส ซี อี นั่นเอง
ดี เหลือเธอคนสุดท้าย รู้อะไรมาบ้าง
ฉันได้ความรู้มาเต็มสมอง ในคศหนึ่งเก้าแปดห้า ประธานาธิบดีมีฮาอิล กอร์บาซอฟ ผู้นำของสหภาพโซเวียต ได้ปฏิรูปประเทศให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น และเน้นการดำเนินนโยบายร่วมกับนานาประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาระดับโลก ระหว่างคศหนึ่งเก้าแปดห้า ถึง หนึ่งเก้าแปดเก้า ทั้งสองประเทศที่มหาอำนาจ ตกลงที่จะลดกำลังอาวุธนิวเคลียร์ และหาทางยุติปัญหาและขัดแย้งทางการเมืองร่วมกัน ในคศหนึ่งเก้าแปดเก้า สหภาพโซเวียตได้ขัดขวางพรรคคอมมิวนิสต์ที่ครองอำนาจในประเทศยุโรปตะวันออก และนำไปสู่การสิ้นสุดสภาวะสงครามเย็น
พวกเธอทุกคนเก่งมาก หมดเวลาของฉันแล้ว
บ๊ายบาย อ้าว อ้าว อ้าว
แล้วลงดิน
ตามปูดมันไปไหนนะ
แล้วลงดินไปเลยเหรอ
โฮโลแกรมหรือเปล่า
แล้วเราทำไงกัน